สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ของเราจะนับแบบไทยนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แล้วก็หมอเมย์นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ดีๆให้นะคะ ขอให้คุณนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ The Tower The Moon The Hierophant The Empress King of Cups Seven of Pentacles Nine of Cups Eight of Swords Five of Pentacles Three of Wands พลังงาน ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ The Tower ขอให้คุณนะคะระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ คุณอาจจะโมโหง่ายนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ตุลาคมนะคะ คุณอาจจะมีโมโหแบบอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ชั่ววูบนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากที่สุดเลยนะคะ ระวังคำพูดด้วยนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันเลยนะคะ แบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณ The Moon ความเครียดวิตกกังวลนะคะ ความคิดมากกุ้มอกกุ้มใจนะคะ อดีตที่ผ่านมาไพ่ The Empress แล้วก็ King of Cups คุณมีชีวิตที่ดีนะคะ ที่ น่าอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ คุณ คือมีพร้อมทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ มี การเงินการงานนะคะ ความรัก คุณเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตาอ่อนโยนนะคะ คุณมีความรักดีๆให้กับทุกคนนะคะ แต่ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ กลายเป็นเดอะมูนนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ คุณยังนึกถึงใครบางคนอยู่อยู่ในมือของคุณนะคะ ยังมีคนคนหนึ่งหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ติดอยู่ในใจของคุณนะคะ คุณลืมไม่ลงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณ ยังไม่มีความสุขนะคะ ในใจของคุณนะคะ ใน ในตอนนี้นะคะ ปัญหานะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไขในออฟคัพ ปัญหาที่มีอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะรับได้รับมือได้นะคะ Nine of Cups นะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ อิทธิพลรอบข้าง Eight of Swords บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้เริ่มต้น มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณจะได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือว่าเรื่องของความรักก็ตาม แบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ นำความสำเร็จนะคะ ประสบทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีทีเดียวนะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จสู่คุณนะคะ มงกุฎก็คือตัวแทนของความสำเร็จนะคะ ความภาคภูมิใจ คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ถ้ามีปัญหาใดๆเข้ามานะคะ คุณใช้ดาบจัดการได้เลย ดาบนี่ไม่ใช่ไปทิ่มแทงใครนะคะ หมายถึงว่า ความคิดภายในใจของคุณนะคะ อันไหนที่มันทำให้คุณทุกอกใจกุ้มกุ้มอกกุ้มใจนะคะ คุณสามารถที่จะตัดตรงนั้นมาได้นะคะ คุณสามารถที่จะคิดบวก มีพลังบวกเข้ากับ มาหาตัวเองนะคะ เรามาดูตำแหน่งนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คือการมีชีวิตที่ดีนะคะ ที่มั่นคง มีการงานที่ดี บางคนบางท่านหวังที่จะถูกหวยด้วยนะคะ คุณมุ่งหวังที่จะมีโชคลาภถูกหวย หรือไม่ก็บางคนบางท่าน มุ่งหวังที่จะมี ธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น เติบโตขึ้น การเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความคิดภายในใจของคุณมันเป็น Five of Pentacles เรามาดูขอไพ่ขยายนะคะ ขอไพ่ขยาย Five of Pentacles มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันไหมนะคะ ขอไพ่ขยาย Five of Pentacles คืออะไร Page of Swords The World ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ จุดจุดนั้นมันจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ สิ้นสุดแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดว่า คุณจะทำได้หรือไม่ก็คุณไม่คาดคิดว่า สิ่งเลวร้ายต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาใดๆก็ตามนะคะ มันจะสิ้นสุดลงแบบที่ คุณแบบเอ๊ะเลยทีเดียวนะคะ คนรอบข้างของคุณนะคะ พร้อมที่จะ support คุณ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆนะคะ ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่า คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟน เป็นคนรักของคุณ สามีภรรยา พี่น้องนะคะ พ่อแม่ของคุณนะคะ คนที่อยู่รอบกายคุณ เขาพร้อมที่จะ support คุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ขอให้คุณ อย่าลืมคนรอบข้างของคุณนะคะ เวลาที่คุณมีปัญหา คุณนะคะ สามารถที่จะร้องขอกับเขาได้นะคะ เรามาดูไพ่อนาคตกันนะคะ ไพ่อนาคตของคุณ Seven of Pentacles การงานการเงินของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณ การงานของคุณ มันเริ่ม เริ่มเห็นผลกำไร เริ่มผลิดอกออกผลนะคะ การเงินนะคะ เริ่มผลิดอกออกผลมาให้คุณได้เชยชม จากที่คุณได้ลงทุนลงแรงนะคะ ไปนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ หลังจากที่คุณได้ทุ่มเทอย่างหนักลงไปนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับความมั่งคั่งนะคะ คุณจะได้รับรายได้ที่สวยงามนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเอาเงินไปลงทุนก็จะได้ปันผลได้กำไรกลับมานะคะ การเงินของคุณดีมากๆ เริ่มออกดอกออกผลให้คุณเห็นแล้วนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ Three of Wands เป้าหมายของคุณอยู่แค่เอื้อมนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ฝ่าฟันด้วยนะคะ Eight of Swords คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ถึงแม้ว่าภายในใจของคุณอาจจะมีขมุกขมัวบ้าง มีคิดมาก มีเรื่องให้วิตกกังวลบ้างนะคะ แต่คุณสามารถที่จะตัดตรงนั้นได้นะคะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นกับจิตใจตัวเอง กับตัวเองนะคะ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ แล้วคุณจะทำสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Get some exercise นะคะ ขอให้คุณได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ เพื่อร่างกายของคุณจะได้แข็งแรง คุณจะได้มีแรงไปทำงานนะคะ ทำธุรกิจของคุณพัฒนางานพัฒนาธุรกิจของคุณนะคะ As your body นะคะ become stronger นะคะ เมื่อร่างกายของคุณแข็งแรง you begin to feel stronger in all way แล้วคุณจะมีความเข้มแข็งแข็งแรงในทุกในทุกเวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ คุณจะมีความเข้มแข็งนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีร่างกายที่เข้มแข็งนะคะ Emotional healing นะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่คุณนับถือนะคะ ถ้าคุณมีความวิตกกังวลในเรื่องใดๆนะคะ คุณสามารถที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับของคุณได้ที่คุณนับถือนะคะ แล้วท่านจะเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ ท่านจะประทานพรให้กับคุณนะคะ As your heart heal นะคะ of all emotional pain นะคะสำหรับใครที่อาจจะความรู้สึกอาจจะบาดเจ็บมานะคะ You receive new blessing and love นะคะ คุณสามารถที่จะร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้นะคะ และท่านจะประทานพรให้กับคุณนะคะนอกคุณนอกจากที่จะมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือคุณแล้วนะคะ The Hierophant นี่ก็คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ คุณสามารถที่จะขอพรจากท่านได้นะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณนะคะ Assertive ขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ ที่เป็น The Moon นะคะ เพราะอาจคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะทำมันได้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้นะคะ แต่นะคะ ขอให้คุณได้มั่นใจในตัวเอง ขอให้คุณได้มั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ ไพ่หนึ่งดาบคือไพ่ของการก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ การเห็นผลลัพธ์นะคะ ก็คือความมั่นใจในตัวเอง เรียก ขอให้คุณเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับมานะคะ Stand up for your belief นะคะ เชื่อในความเชื่อของคุณนะคะ And only say yes นะคะ ขอให้คุณพูดบอกว่า yes ฉันทำได้นะคะ ฉันทำได้นะคะ If you really want to นะคะ ขอให้คุณพูดดังๆว่า yes นะคะ หรือว่าฉันทำได้นะคะ คุณก็จะทำได้ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในความคิดความเชื่อของคุณ ว่าคุณจะทำ เอ่อ เดือนนี้คุณจะได้ยอด สิบ ล้านนะคะ ได้ยอด ห้าแสน อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ธุรกิจนะคะ แล้วคุณจะมีพลังนะคะ แล้วคุณจะฮึดนะคะ คุณจะมีพลัง บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ พลังอยู่ในตัวของคุณนั่นแหละ อยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในพลังชีวิตของคุณนะคะ คุณจะดึงศักยภาพของคุณออกมานะคะ เมื่อคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะดึงศักยภาพที่อยู่ในตัวคุณของคุณของคุณออกมา แล้วคุณจะทำได้ ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนาเลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้มีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่งคั่ง มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ แข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงดีนะคะ อาจจะในเรื่องของมีปวดหัวบ้างนะคะ อาจจะมีปวดหัวไมเกรนนะคะ ไพ่เดอะมูน ไพ่ความคิดนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็หมอเมย์นะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ